หลวงพ่อครู สาธุ โมทนา หลวงพ่อครู นายก มาถ่ายรูปตาเลย มานี่ โอ้ หลานน้อย หลานโยมพ่อกำไรนี่หลายเลยนี่ มันนี่ มาทั้งสามคนเลย ทุครับ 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 โยมยุทธ โยมยุทธ จ้า โอ้ โยมพี่ สบายดี สบายดี เห็นนะ ได้ข่าวว่าฝนตกถนนแรงไม่ใช่นี่ ฝนตกแรงไม่ใช่นี่ แถวหนองบัวระเว คือกันนี่ โอ้ เห็นตั้งนั่งเข้าไปตรงนู้น จ้า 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 โยมแม่จันทิพย์ อนุโมทนาบุญเด้อ สาธุ โยมจันทิพย์ ขอภาพเทพบุตรเทพธิดาดา วันนี้ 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 โยมมา โยมหาเลย จ้า ไม่เป็นไร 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 เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวไปถวายความกันเด้อ ไปถวายร่วมกัน ร่วมกัน ร่วมกัน ร่วมกันเลย มีแต่คนงามๆ ด้วยนี่มา วันนี้มีเทวดา อยากหล่อวะ แต่โยมยังอยากงามเนาะ พระก็อยากหล่อ มันเป็นแผลกดทับโยม จ้า บ่เป็นไรจ้ะ มันก็ธรรมดามันแหละ อายุหลายแล้วก็ไปตามกาลเวลา เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็เป็นแผลตรงนั้น เดี๋ยวก็เป็นโรคตรงนี้แหละเนาะ โยมหมานเนาะ วันนี้ล้นศาลาเลยวันนี้ <laughs> วันนี้ล้นศาลาโยมพี่เอ้ย <laughs> ไม่จะได้ยินแล้วมันอยู่ข้างล่างไง ฮะ ได้ยินนะเนาะ จ้า
ไปชม ธรรมะมาแล้วจ้ะ
จ้า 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 เดี๋ยวก็นั่นไปถวาย น้องไผ่ล้อมเราก็มาแล้ว ทุครับ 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 โยม อ้าว อันนี้หลานโยมแหลมนี่ ลูกเหลนของใคร ของใครล่ะ ลูกใคร
ของไอ้อามครับ
โอ้โห ของโยมอาม นั่นแหละ โยมอาม โยมอาม โยมเอิร์ธกับโยมอาม สาธุสาธุสาธุ ทำไมครับ ทำไมครับ ทุครับ ทุครับ โอ้ ไปเสริมดั้งมา เสริมหล่อ <laughs> สาธุ สาธุ อนุโมทามิ โยมกันตพล โยมพิมพ์เอา สาธุ อนุโมทนาบุญนะเด้อ คนที่นั่งอยู่แถวนี้นี่ <laughs> สาธุ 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 จ้า วันนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 เจ้าของร้านเบาะ <laughs> เจ้าของร้านเบาะก็มาวันนี้ มาทำบุญสุนทานวันอาสาฬหบูชา ปี 2566 สาธุ สาธุ อนุโมทามิ จ้า จ้า เป็นแผลกดทับโยม อะไรมันยังบ่หาย เลยต้องปิด ปิดไอ้ จ้า จ้า อันนี้ก็มีญาติโยมมาทำบุญสร้างกุศลก็มากหน้าหลายตาเลยทีเดียว ถ่ายรูปหลานดา ถ่ายภาพหลานน้อยดา ถ่ายภาพหลานดา โยมลิ่ม โยมเล่ม โยมอันนั้น โยมปูดไม่มานี่ โยมปูด โยมปูด โยมปูดไม่มานี่ โยมปูดอ่ะ โยมปูดก็ไม่มา อ้าว ทีนี้ โอ้ หลานน้อยมานี่ ทุค่ะ ทุค่ะ สาธุ สาธุจ้า คุณโยมโด่ง คุณโยมหม่อง โยม ผอ.กาญจนา <laughs> เป็นแผลกดทับ ดูนี่เป็นนั่นเลยจ้า บ่เห็นหน้าโยมเพิ่นนานแล้วเด้อ โยมเพิ่นนี่ โยมเพิ่นบ่ค่อยมา จักก็ไปไหน อ๋อ โยม จ้า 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 มาทำบุญให้โยมอาจารย์จันทร์เนาะ อ้าว โยมอะไร โยมแย้ม โยมยิ้ม จำที่ออกบ่ออก โยมน่ะ น้องนนท์มะเขือเนาะ ฮะ จ้า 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 ก็จะให้อยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เก่าอยู่ก็นี่แหละ จ้า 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 เอาน้องฟานดามันเนี่ย สาธุ อนุโมทามิ โยมพ่อมาหลายโยมมาวันนี้ ได้ลงทะเบียนพ่อขาวแม่ขาวดา ให้หลวงพ่อเวทลงบันทึกไว้ อะไรพี่ มันยังดีคาน่ะอยู่เนี่ย ยังคาอยู่นังพี่ ครับ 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 Excel